จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณสูตรสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศ หกสาม นี้นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณหลักร้อยบนของเราในวันนี้ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สองบวกสามบวกห้าบวกหนึ่งนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าหลักร้อยบนของเราในวันนี้คำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยนะคะเลขสอง สองบวกเก้า สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้า สิบหก สิบหกบวกสาม สิบหกบวกสาม สิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกห้าได้สิบสี่ได้เลขเด่นสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม การคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขสี่และเลขห้าผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยเลขสี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกห้า สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสาม สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามแปด การคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขเก้าและเลขศูนย์ผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะเลขเก้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยเลขเก้า เก้าบวกสี่ สิบสาม สิบสามบวกสาม สิบหก สิบหกบวกสาม สิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ได้เลขเด่นสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หก สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขสี่และเลขห้าผลออกสามตัวบนสี่ สี่ หกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะเลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกสี่ สี่ หก เรามารับชมกันต่อนะคะหลักร้อยบนเลขสี่ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกสอง สิบสอง สิบสองบวกสาม สิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้า ห้าบวกห้าได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์ เก้า ห้า การคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าเลขศูนย์และเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนศูนย์ เก้า ห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกศูนย์ เก้า ห้า เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยเลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามได้ห้า ได้เลขเด่นห้า ห้าบวกห้าได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่งสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกห้า หก เจ็ด จ้ะสำหรับการคำนวณสูตรหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าเลขศูนย์และเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนห้า หก เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะเลขห้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกห้า หก เจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยบนเลขห้า ห้าบวกเก้า สิบสี่ สิบสี่บวกสอง สิบหก สิบหกบวกสาม สิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า สำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้า หก เจ็ด การคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขสี่และเลขห้าผลออกสามตัวบนศูนย์ ขอโทษนะคะผลออกสามตัวบนในงวดถัดมาเก้า หก เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้หลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะเลขเก้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกเก้า หก เจ็ด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักร้อยเลขเก้า เก้าบวกหก สิบห้า สิบห้าบวกแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสาม ยี่สิบหก ยี่สิบหกได้เลขเด่นหก หกบวกห้าได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สองสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสอง ห้า แปด การคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกเลขหนึ่งและเลขสองผลออกสามตัวบนสองห้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะเลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด สองห้าแปดนี้นะคะคืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศหกสามนะคะ สูตรคำนวณในวันนี้หลักร้อยบนนะคะทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยเลขสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสามนะคะ สี่บวกสามได้เจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกห้าได้สิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งได้สามสำหรับผลออกเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ จากสำหรับการคำนวณสูตรหลักร้อยบนของเราในวันนี้นะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะท่านผู้ชมได้เลขเจ็ดเลขสองและเลขสามนะคะเลขเจ็ดเลขสองและเลขสามนะคะสำหรับแนวทางหลักร้อยบนในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ